น่าจะ เติมทั้งหมด น่าจะได้อันนี้ออกมา คือเติมที่พันธะคู่ทุกตำแหน่งอันเนี้ย ก็อันเนี้ยคือไม่มี conjugate เลยถูกป่ะ เพราะฉะนั้น lambda max ก็ต้องต่ำลงอ่ะ เพราะว่า conjugate หายไปถูกป่ะ ทันไหม ข้อ2อ่ะเกิดปฏิกิริยาอะไร อันเนี้ยคืออันแรกคือเติมไฮโดรเจน อันที่2เกิดอะไร
Eliminate
elimination ถูกป่ะ อันนี้เกิดการขจัด ฉะนั้นขจัดก็คือไฮโดรเจนตรงนี้กับโบรมีนตรงเนี้ยมันจะถูกขจัดถูกไหม แล้วก็กลายเป็นพันธะคู่เกิดขึ้น อย่างเงี้ย lambda max ของผลิตภัณฑ์จะเป็นไง lambda max จะเป็นไง ผลิตภัณฑ์ conjugate มากขึ้นหรือลดลง สารตั้งต้นอ่ะ เบนซีน2วงเนี้ยมันไม่ได้ conjugate กันถูกป่ะ มันตรงนี้ไม่มีพันธะคู่เห็นไหม เพราะฉะนั้น lambda max ของอันเนี้ยเท่ากับเบนซีนวงเดียวก็อาจจะประมาณ254อะไรประมาณเนี้ย
288
อาจารย์ทำไมมันถึงเท่ากับเบนซีนวงเดียว
เพราะว่ามันแยกกันไงของใครของมัน
Conjugate มันหายไปตรงกลางใช่ไหมมันเลยแบบเหมือนกับว่าอ่ะ
มันก็เลยเหมือนกับ มันเป็นวงที่ไม่ได้ต่อหมายว่าพันธะพายอิเล็กตรอนไม่ได้เคลื่อนที่ต่อเนื่องกันเห็นป่ะ มันเคลื่อนที่แค่วงนี้วงเดียวหรือวงนี้วงเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับมีเบนซีนอย่างเงี้ยหลายๆโมลรวมอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็เลยเป็น absorption ของเหมือนเบนซีนวงเดียวไง
แล้วพอมันมี conjugation เข้ามาตรงนี้
พอขจัดปุ๊บตรงนี้เกิดเป็น pi bond ขึ้นมาถูกป่ะ ฉะนั้นอิเล็กตรอนในวงนี้ก็สามารถ resonance ได้ตลอดทั้งโมเลกุลถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมี conjugate มากขึ้น lambda max ก็จะเป็นไง ยาวขึ้นหรือสั้นลง
มาก ยาวขึ้น
lambda max ก็จะยาวขึ้น อันนี้ lambda max มากขึ้น
กราฟอะที่ล่างอย่างเงี้ย
เพราะว่า conjugate เพิ่มขึ้น
กูดูเยอะไง
อันนี้ conjugate ลดลง เพราะฉะนั้น lambda max ก็จะสั้นลง
เปล่าหากราฟไปเฉย
แล้วของข้อสุดท้ายล่ะ เกิดปฏิกิริยาหมู่อะไรเปลี่ยนมันเป็นหมู่อะไร
ไหนกราฟไหนดูดิ
PCC มันคือตัวออกซิไดซ์
มันคือกราฟอะไร
แอลกอฮอล์
อาจารย์คะผมขอย้อนกลับไปย้อนข้อหนึ่ง
ไหนซูมข้างบนให้หน่อยดิ
มันไม่ใช่แค่หมู่ไฮดรอกซิลนะมันเป็นหมู่คีโต
โอซี่
จริงๆ เออมันเติมหมดเลยแต่ถ้าเราใช้พวกโซเดียมโบโรไฮไดรด์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ออกหมดเลยนั่นกูว่า
reduce แค่คาร์บอนิล แต่ก็ไม่เป็นไร
มีอยู่อันนึงที่แกไม่ออกอันหลังๆเลยอะ
ก็คือ อันเนี้ยแค่ให้ดูว่าถึงแม้ว่าจะตอบมาแค่
อะไรไม่ออก อันหลังๆเลยอะ
คีโตนอันเดียวหรือพันธะเติมที่พันธะคู่อันเดียวก็ตามยังไงก็ตาม
พูดถึงไว้
lambda max จะต้องลดลงถูกป่ะ
พูดถึงไว้ว่า อันหลังๆเลยไม่ออก แกพูดมาเลยว่าคืออันนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกอันนี้ไม่ออก
อ่ะข้อ ที่สามอ่ะ
แม่เพื่อน ไปถามว่าเพื่อนสงสัย
มันก็จะ PPC เป็นตัว oxidize ถูกไหม งั้นพันธะคู่จะอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า oxidize แอลกอฮอล์เป็นคีโตน
นี่เลย อ๋ออันหลังๆไม่ต้องไปสนใจหรอก
แต่ว่าในข้อสอบครูคงไม่ออกแบบนี้หรอก
หน้าสุดท้ายเนี่ยแกไม่ออก
หมายถึงว่า อันเนี้ยมันก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่อง
หน้าเนี่ยไม่ออก
organic reaction ด้วยถูกป่ะซึ่งอาจจะ
ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรแต่ว่าเก็บออกไม่ออก
ไม่ใช่ point ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของวิชานี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเขียนสมการการเกิดปฏิกิริยามาให้เลย
ไม่รู้อะไร หน้าเนี่ยไม่ออก
แล้วก็อาจจะถามถึง
สไลด์
ความสัมพันธ์ของเนี่ย lambda max คือถ้าเอาไปวัด
เลคเชอร์
UV แล้วเราจะเห็นความแตกต่างของ
C 2D NMR
UV ไหมยังไงระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะข้อสุดท้าย lambda max จะเป็นยังไง
มันคือกราฟของ
ก็ต้องมากขึ้นเพราะว่ามี conjugate ของพันธะคู่มากขึ้นถูกไหม
อ่านว่าอะไรเนี่ยโนซี่
lambda max จะยาวขึ้น
โนซี่กราฟของโนซี่
โคซี่
โนซี่
ก็ประมาณนี้ทันไหมมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม ฮะ ต้องบอกก่อนก็เฉลยก็จดที่เฉลยไปเลยเพราะว่าครูอาจจะไม่ ตรวจไม่ทัน ก็แค่ส่งมาก็ให้คะแนนแล้วไง
ฉัน